เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยมาปลูกโบ
สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ทีมงานปุ๋ยทางใบกิฟฟารีน by จุรีพรนะคะ วันนี้มาลงพื้นที่ แนะนำสวนคุณพี่ประทุมนะคะ ที่เขาพระตำบลเขาพระนะคะ จังหวัดนครนายก มาเลือกต้นที่จะสะสมอาหารนะคะ
มันจะออกดอกก็รอได้เลย
โดยการผูกเชือกไว้เป็นสัญลักษณ์
ข้างล่าง
เดี๋ยวจะเอาป้ายมาติดนะคะ
อันนี้ต้องได้เยอะนะต้นนี้
ต้นไหนที่สมบูรณ์นะคะอาจารย์นกรเพลินสุขก็จะ
จะออนใบมันเหรอ ออนใบดำ
แนะนำว่า
เป็นสาวเป็นนางเนี่ย
ให้ทำใบนะคะทำใบสะสมอาหาร เดี๋ยวเราพาดู เนี่ยค่ะ ต้นก็จะสมบูรณ์นี่นี่เพิ่งทำใบใบก็จะเริ่ม เพสลาดแล้ว
เหลือง
สะสมอาหารนะคะ เตรียมสะสมอาหารเพื่อจะออกดอกนะคะ
นับเชือกไว้น่ะมัดไปเท่าไหร่ เออ
ก็มีหลายต้นเลยนะคะ จากที่ครั้งแรกที่เรามาเยี่ยมครั้งแรกเลย ใบแบบใบเล็กมาก ใบน้อย แล้วก็
เดี๋ยวมันก็มาอีกแล้วใช่ไหมล่ะ
อาจารย์ก็เข้ามาช่วยดูให้ก็ยังไม่พร้อมออกดอกแต่
มาอีกแล้วไม่ใช่เหรอ
รอบนี้ดูนะคะ ต้นใบสมบูรณ์มากเลย อาจารย์ก็ เลย มาแนะนำให้ เตรียมสะสมอาหารออกดอกได้แล้วปีนี้นะคะ อันนี้ก็คือพี่ประทุมนะคะ เจ้าของสวน
ต้นนี้มันก่อนนะมันเป็นพุ่มเยอะเลยนะป่ายาคาคุมมัน ตอนนี้ยาคาไม่อยู่แล้ว
ก็หลายต้นเลย นี่ก็จะเป็น
พุ่มเขาบอกกินรากออก
ฉีด อาจารย์นกรพลสุขนะคะ ก็เดินปลูกต้นไหนที่เตรียมสะสมอาหาร
พวกเอามีดไปฟันกิ่งล่างนี่ออกแล้วกันไกลมา
ต้นไหนที่สมบูรณ์พร้อมนะคะ
ก็หมูขาดเนี่ยมีดเลยฟันเลย
ก็จะไปผูกเชือกเป็นสัญลักษณ์ไว้ให้
คุณว่า
เพื่อที่จะได้พ่นปุ๋ย
เอา
สะสมอาหาร
นี่
เพราะว่าในสวนก็จะมี หลายรุ่นนะคะ มีรุ่นเล็กด้วย การฉีดพ่นปุ๋ยก็จะแตกต่างกันแต่แต่ละสูตร นี่ก็เป็นคุณจุรีพรนะคะ
สวยด้วยต้นไหนว่าที่ป่ายะคาคมมันต้นนี้เปล่าวะ
โอเค สวยงาม อ่ะ อันนี้อาจารย์ผูกแล้วค่ะ คุณจุรีพร
ปลูกแล้ว
ไม่ต้องผูกซ้ำนะคะ
ปลูกแล้วไม่นับเชือก <laughs> นับไม่ครบเลย นั่นนู่นตรงนู้นน่ะ มันไม่ได้ใช่ไหมอาจารย์ มันเล็กอยู่ อาจารย์ต้นนี้เอาไหมคะเนี่ย เล็กมาก เอาไว้ปีหน้าเนาะ
ยังไม่พร้อมค่ะ ยังยังสาวอยู่ค่ะ
ไว้ปีหน้าไว้ปีหน้า เธอกำลังแตกค่ะ
ต้นนั้นต้องทำใบก่อน
พี่พี่เอายาเชื้อราที่บ้านมาฉีดให้แกวันนั้นอ่ะ เออ ถ้ารอดก็รอดไม่รอดก็ดูไป
ครับ
แค่นั้นแหละ นู่นอ่ะดูเล็กๆกันนะโอ้โหดูแต่ละต้นไปดูดิ เขากำลังอยากโต เป็นสาวสะพรั่งแล้ว
<laughs>
แล้วก็แนวต้นใหญ่พวกนี้ได้หมดเลยครับผม ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวพาดูต้นเล็กนะคะ
จะเปิดให้มันแล้วเพราะว่า
ต้นนี้ได้เหรอต้นนี้เนี่ย
เราสามารถ
ดูนะคะ ต้นนี้ใช้ปุ๋ยทางใบกิฟฟารีนชุดห้ารายการ ดูการแตกยอดนะคะ โอ้โห เห็นแล้วชื่นใจมากเลย จากที่เรามาตอนแรกนะคะ จะเป็นต้น แต่ละต้นนี่จะใบเล็กเรียวแคะแกนยอดไม่แตกนะคะ ดูวันนี้ โอ้โห ต่างกันเลย
ตอนนี้สวย
สวยงาม
เอาเชือกไปสินับเชือกไปสิว่าผูกไปกี่เส้น ทีหลัง นับเชือกไปกี่เส้น
จำได้ไหมล่ะคะ กี่ต้นแล้วนับไหม
ไม่ได้เลยไม่จำเลย สรุป
นับหรือเปล่าคะว่ากี่ต้นแล้ว
ไม่จำเลย
<laughs>
โอ้ใบเขาอย่างนั้น
โอเคค่ะ
แต่พอใบมัน
นำคลิปมาฝากนะคะ
หนักแล้วมันทิ้งใบอะครับ
แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
เราต้องดูดูเหมือนแบบ